คลิปนี้มารับชมผัดถั่วฝักยาวนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน เรามารับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มทำกันเลย ค่ะ เริ่มต้นเราก็เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะจ๊ะ กระเทียมเสร็จก็จะเป็นพริกแกงประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะเนาะอ่ะใช้เยอะหน่อย เพราะว่าเราต้องการสีสันใช่ไหม ใช้เยอะนิดนึง เราต้องผัดผัดให้หอมก่อน ถ้าไม่ผัดให้หอมกลิ่นเครื่องเทศจะแรงมากเลย ว่าเราใช้พริกแกงสำเร็จเนาะ ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อย แต่ไม่เผ็ดนะทุก ท่านผู้ชม ไม่เผ็ดนะคะ คือใส่เยอะแต่ไม่เผ็ด แต่จะเน้นสีสันเนาะ ก็คั่วให้หอมไปก่อนนะจ๊ะอ่าหมู หมูนี่จะใช้เนื้อติดมันนะ จะใช้เนื้อสะโพกนะ อ่า ถึงจะอร่อยนะ แต่ถ้าใครไม่มีก็จะเป็นสามชั้นก็ได้ หรือเป็นเนื้อ เนื้อส่วนไหนก็ได้ แล้วแต่ชอบ อันนี้ แต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ค่ะ อันนี้เราก็จะเริ่มปรุงแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นรสดีประมาณ ประมาณสองช้อน เออประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือสองช้อนกาแฟก็ได้ อ่า แล้วจะเป็นผงนัวนะ อันนี้ อันนี้เยอะหน่อย อันนี้ปริมาณเยอะหน่อย แต่ถ้าทุกคนไม่ ไม่สะดวกก็คือชิมเอารสชาติตามชอบแล้วกัน ใครชอบรสชาติแบบไหน สุดท้ายก็เราจะชิมเอาตามที่เราชอบ อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสนะทุกคน คือขาดไม่ได้ ซอสกับซีอิ๊วขาว แล้วเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ ท่านผู้ชมจ๋า อ่า เราผัดไปเรื่อยๆเนาะ ผัดไปเรื่อยๆให้หอมก่อน แต่เราปรุงปรุงเครื่องนี้เราต้องปรุงตอนที่เนื้อหมูเขายังไม่สุกมากเนาะ คือคือพอเอาเนื้อหมูลงปุ๊บ เราก็จะเริ่มปรุงเครื่องเลย เพราะจะได้เข้าเนื้อแล้วจะอร่อย อ่า ถ้าเนื้อหมูเขาแข็งตัวแล้ว เวลาคนเวลาคลุกเขาจะไม่เข้าในเนื้อหมูเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะไปอ่าทางไขทางมันนะ ถ้าเราปรุงตอนเนื้อเรายังไม่ แข็งหรือตอนเนื้อเราสดอยู่แล้วก็นะ อันนี้น้ำตาลทรายก็ประมาณสักสามช้อนโต๊ะเนาะ คือเราจะเน้น เน้นออกหวานหวานเค็มๆนะ จะกินกับข้าวเจ้าเนาะ ท่านผู้ชมต้อง เราจะเน้นคือกินกับข้าวเจ้า อันนี้เป็นอาหารกับข้าวเจ้าเนาะ ถ้าเป็นทางอีสานเขาจะเรียกอาหารข้าวเจ้า <laughs> ไม่ใช่อาหารข้าวเหนียวนะ แต่อย่างมิวมิวไม่เลือกนะ คือคือเมนูไหนมิวกินได้หมด <laughs> ไม่เลือกอาหาร อ่าเริ่มใส่ถั่วฝักยาวแล้วทีนี้ อ่าถั่วฝักยาวแล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันไปก่อนนะ อ่า เครื่องปรุงเรายังไม่จบนะอ่าตอนท้ายเราจะใส่ซอสหอยตอนท้ายเนาะ อันนี้เราก็จะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ คือคือตรงนี้เรา เราจะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆแล้วจะเอา มันแห้งเกินเราก็จะเอาน้ำมาใส่นิดนึง พอคลุกคลิกเนาะอ่าคลุกคลิกเราก็ผัดไปก่อน แต่ถ้าใครชอบชอบแบบกรอบๆเนาะ อ่าชอบแบบกรอบๆก็คือตอนนี้ก็คือใส่น้ำมันหอยแล้วก็เอาขึ้นได้เลย แต่นี้ เราเราจะทำไปวัดคือวัดนี้พระค่อนข้างอายุเยอะเนาะเราต้องเน้นแบบว่าให้เขาก็เปื่อยหน่อยอืม คือสำหรับสวเนาะอ่าสำหรับสวอ่าน้ำมันจะประมาณนี้เราก็จะต้มไว้ให้เขาเปื่อยก่อนแต่ถ้าวัยรุ่นอ่า วัยรุ่นนี่จะชอบประมาณนี้อ่านี้เราเอาขึ้นได้เลยเพราะว่าประมาณนี้จะกรอบนะคะทุกคน ใครที่ชอบกรอบๆนี้คือชิมรสชาติได้โอเคเลยตอนนี้รสชาติอยู่กับลิ้นของเราเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ คืออยู่กับลิ้นของเราอ่าเราเราชอบรสชาติแบบไหนอันนี้คือคือให้เครื่องปรุงรสเนี่ย เราจะให้เป็นแนวทางเฉยๆอืมแต่ถ้าใครจะปรุงรสตามลิ้นตัวเองก็คือเนี่ย เอาได้เลย จ้ะ เนี่ยใส่น้ำมันหอยแล้วขึ้นได้เลย ถ้าใครชอบกรอบนะแต่นี้จะจะต้มไปอีก ต้มไปอีกสักพัก ก็จะให้ถั่วเราเปื่อย แล้วจะกินง่าย ในวัยสวนะอันนี้เราจะทำไป พอดีถูกจังหันเพลเนาะอ่า เราก็เลยจะทำไปวัด ไปถวายเพลหลวงพ่อหน่อย ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูด้วย เผื่อจะเป็นแนวทางใครที่อยากทำสำหรับท่านที่เก่งกับข้าวสำหรับเชฟอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะคือนี้เป็นเมนูบ้านๆพื้นบ้านเราเราไม่เน้นอะไร ตอนท้ายเราก็ จะใส่น้ำมันหอยแล้วเราก็จะมาเนี่ยเป็นโหระพาแล้วเป็นพริกซอยเนาะ ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะหน่อย อันนี้ สุดท้ายก็เอาขึ้นได้แล้วค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องหมิวคนเมืองย่าด้วยนะคะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะ